สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนทำภาพ panorama นะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้โปรแกรม Adobe Photoshop cs3 นะครับ เราก็รันโปรแกรมเลยนะครับ สำหรับภาพ panorama นะครับก็อาจจะเป็นภาพถ่ายมุมกว้างนะครับ หรือ การนำภาพหลายภาพมาต่อกันนะครับ เพื่อให้เป็นภาพที่มีรัศมีกว้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีสมาร์ทโฟนนะครับ หรือโทรศัพท์มือถือเรานะครับ จะมีแอปพลิเคชันในการ ทำภาพ panorama ครับ ก็จะสะดวกไปครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็อาจจะใช้โปรแกรม Photoshop ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็นำรูปจากกล้องถ่ายรูปนะครับ ขั้นตอนแรกของเราเลยนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ ไปที่ Automate นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Photomate นะครับ คลิกลงไปครับ แล้วเราก็มาดูที่ Layout นะครับ Layout สำหรับ Layout นะครับ ผมเลือกเป็น Auto นะครับ แล้วเราก็มากดที่ Browse นะครับ ก็จะให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพนะครับสำหรับผมเก็บภาพไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็เลือก ก็จะมีห้าภาพนะครับ เราก็ เอาทั้งห้าภาพเลยนะครับ ก็เลือกทั้งห้าภาพ แล้วกดโอเคครับ ก็จะขึ้นมาทั้งห้าภาพนะครับ แล้วก็กดโอเคต่อครับ แล้วเรารอจนกว่าโปรแกรมมันจะทำงานเสร็จนะครับ ซึ่ง มันจะทำการตัดต่อให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ไงก็ฟังเพลงรอก่อนก็ได้นะครับ ซึ่ง จะช้าจะนานนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับขนาดของ ภาพนะครับ ว่าภาพความละเอียดสูงไหม ใหญ่ขนาดไหนนะครับงั้นก็รอรอไปก่อนนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับภาพ panorama ของเรานะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับก็จะเป็นมีส่วนที่ใช้ได้และส่วนที่ใช้ไม่ได้นะครับเราก็สามารถซูมดูความละเอียดได้นะครับว่าโอเคครับคือก็ยังเท่าเดิมครับความละเอียดของภาพครับก็โอเคครับต่อไปเราก็จะเลือกเลือกส่วนที่เราจะใช้นะครับซึ่งผมจะใช้เครื่องมือนะครับก็จะเป็นจะใช้ crop นะครับ crop แล้วเลือกมาแล้วเราก็เลือกพื้นที่ที่เราที่เราต้องการนะครับก็ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผมจะเอาถึงประมาณถึงช่วงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเราจะได้พื้นที่ที่ต้องการแล้วนะครับก็ปรับแต่งให้มันดูดีขึ้นนะครับแล้วก็พอได้แล้วเราก็คลิกขวานะครับแล้วกดที่ crop ครับเราจะได้รูปที่เราต้องการนะครับต่อไปคือการเซฟนะครับแล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับแล้วเราก็เซฟเลือกโฟลเดอร์สำหรับเก็บนะครับผมขอเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับก็สำหรับ format ภาพนะครับก็เลือกเป็น JPEG แล้วกันนะครับเพื่อสะดวกในการใช้งานครับแล้วก็กดเซฟอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะภาพเรามีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็มาชมผลงานเราได้นะครับก็จะอยู่ตรงเดสก์ท็อปนะครับตรงนี้นะครับโอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับรูป panorama ครับเราก็สามารถนำไปใช้ได้ในการอัพเฟซอะไรต่างๆนะครับสำหรับการสอนก็ขอขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ